อ่ะสำหรับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เกียร์นะครับ อของ power shift นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ power shift ที่ติดตั้งใน รถ Mercedes-Benz นะครับ สำหรับตัวนี้ power shift ตัวนี้มันจะเป็น เวอร์ชันสามนะครับ ถ้าเวอร์ชันสองเนี่ยจะอยู่ที่ที่พักแขนที่เก้าอี้ แต่ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสามนะครับ วิธีการทำงานนะครับ เวลาเราจะเข้าเกียร์ ตอนนี้ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ลูกศรจะอยู่ที่ตัว N นะครับ เวลาเราจะทำงานเนี่ยให้เลื่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลอกเลื่อนนะครับ ถ้าไปตัว D ก็คือตำแหน่งได้คือตำแหน่งขับ ขึ้นไปที่เกียร์นะครับ ตำแหน่งขับนะครับ ตำแหน่งเกียร์ว่าง ตำแหน่งถอยหลังนะครับ ถอยหลังแล้วบิดมาที่ตัว R นะครับ ตัว R นะครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นบอกว่าตำแหน่งตัว R นะครับ นะครับ เกียร์ว่างนะครับ ส่วน การเปลี่ยนนะครับ auto manual ในคลิกที่ปลายนะครับ คลิกเป็น auto หรือคลิกเป็น manual นะครับ ที่หน้าจอก็จะบอกสถานะเราเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยสถานะก็จะเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมครับตัว A นะครับ ส่วนการเพิ่มเกียร์และลดเกียร์ถ้าเราเข้าโหมด manual เรายกขึ้นจะเป็นการเพิ่มเกียร์นะครับ นะครับ เป็นเพิ่มการเพิ่มเกียร์นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มสองเกียร์ก็ดึงสองครั้งนะครับ ลดเกียร์ก็ลงนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ สำหรับเกียร์ถอยรุ่นนี้นะครับ เกียร์ถอยรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่เกียร์ด้วยกันนะครับสี่เกียร์ นะสี่เกียร์ด้วยกัน รวมแล้วเป็นอ่า เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับ